สวัสดีค่ะ เปิดทริปแรกกินเที่ยวกับ ÜKK เดินทางจากจังหวัดลพบุรีไปอำเภอสังขละบุรีนะคะ ไปเที่ยวสะพานมอญ สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ ห้าชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีนะคะ ก็เราก็เดินทางกัน สามแม่ลูกนะคะ ออกเดินทางช่วงหลังเลิกงานนะคะ ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ ก็ไปในช่วงตอนกลางคืน ก็เป็นอุปสรรคในการขับรถตลอด ตลอดเส้นทางเลยค่ะ เพราะว่ามันมืดนะคะ ถ้า ถ้าใครจะไปเที่ยวนะคะ ก็แนะนำให้ไปในช่วงเวลาที่แบบมีแสงแดด ช่วงเวลากลางวัน ช่วงเช้านะคะ เพื่อที่จะไปถึงที่นู่นในตอนกลางคืนนะคะ จะสะดวกกว่านะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็คลิปแต่ละคลิปที่ทำขึ้นมานะคะ ก็จะเก็บไว้ให้คุณแม่ดูในช่วงที่คุณแม่อายุมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สะพานมอญหรือสะพานอุตตมานุสรณ์เป็นสะพานที่ก่อสร้างด้วยไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว แปดร้อยห้าสิบ เมตร และมีอายุการใช้ติดต่อกันมาอย่างยาวนานถึง สามสิบ ปี จนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวของอำเภอสังขละบุรีที่สำคัญ โดยสร้างขึ้นสำหรับข้ามลำน้ำซองกาเลีย เพื่อให้ประชาชนฝั่งตัวอำเภอสังขละบุรีฝั่งหมู่บ้านชาวมอญเดินข้ามสัญจรไปมา ซึ่งบริเวณสะพานแห่งนี้เป็นจุดชมวิวทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่สวยงาม สามารถมองเห็นลำห้วยสายต่างๆ คือ ซองกาเลีย บีคีและลันตี ที่ไหลมารวมกันเป็นสามประสบ เดิมสะพานมอญเป็นสะพานที่สร้างด้วยแพไม้ไผ่ติดต่อกันตรงกลางเป็นแพ มีคนชักสะพานให้มาเชื่อมกัน และเก็บเงินสัญจรไปมาคนละหนึ่งบาทในสมัยก่อน ชาวบ้านจึงเรียกสะพานบาทเดียว ต่อมาพระราชอุดมมงคลหรือหลวงพ่ออุตตมะ เจ้าอาวาสวัดวานวิเวการาม ที่ชาวมอญและพุทธศาสนิกชนทั่วไปเคารพเลื่อมใส จึงคิดริเริ่มและเป็นผู้นำในการสร้างสะพานแห่งนี้ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ต้องเดือดร้อนเสียเงินข้ามฝั่งและเดินทางไม่สะดวก สำหรับการสร้างสะพานเริ่มตั้งแต่ปีพศสองห้าสองเก้า วัสดุที่ใช้สร้างเป็นไม้ทั้งหมด ส่วนใหญ่จะเป็นไม้แดง เป็นไม้เนื้อแข็งที่มีความทนทานมาก เพื่อทำเสาราวสะพาน และพื้นสะพานจะเป็นไม้ขนาดหน้ากว้างหนึ่งศอก ตัวสะพานใช้เสาหกสิบต้น เสาช่วงกลางห่างกันสิบศอก ช่วงอื่นๆห่างกันเจ็ดศอก โดยการสร้างสะพานไม้แห่งนี้ไม่ได้ใช้เครื่องจักรช่วย ใช้เพียงแรงงานของชาวบ้านที่มาช่วยกันสร้างด้วยความศรัทธา ซึ่งในการสร้างสะพานครั้งนี้หลวงพ่ออุตตมะเร่งสร้างกลางวันและกลางคืนใช้เวลาก่อสร้างจนเสร็จประมาณ สอง เดือน มีความยาวประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร ถือเป็นสะพานไม้ยาวที่สุดในประเทศไทย และเป็นสะพานที่ยาวเป็นอันดับสองของโลก รองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศพม่า นอกจากนี้ยังได้รับขนานนามว่า สะพานแห่งศรัทธาอีกด้วย